เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำพริกอ่องรสชาติอร่อยๆกลมกล่อมมาฝากทุกๆท่านค่ะ สูตรนี้ใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะ วันนี้ใช้หมูสับสองขีดนะคะมะเขือเทศลูกเล็กลูกแบบนี้ก็จะมีความเปรี้ยวมากๆเลยค่ะสองขีดค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร พริกชี้ฟ้าแห้งเจ็ดเม็ดค่ะ ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการโขลกค่ะ หัวหอมแดงสิบห้าหัว พริกแดงจินดาแห้งสิบห้าเม็ดค่ะ แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ ถั่วเน่าหนึ่งแผ่นมีขายตามร้านขายของชำทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะเอาไว้ตัดรสเค็มนิดนึงค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืชเอาไว้ผัดค่ะสี่ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วนำถั่วเน่าลงไปจีแบบนี้นะคะ ใช้ตะหลิวกดนาบลงให้โดนผิวกระทะค่ะ ความร้อนจะได้ทั่วถึงนะคะ ใช้เวลาจีก็ข้างละสองนาทีก็พอนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ สำหรับมะเขือเทศก็จะหั่นลูกหนึ่งสี่ชิ้นนะคะ ชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะมาโขลกพริกกันต่อค่ะ เติมเกลือป่นตามด้วยพริกแดงจินดาแห้งค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยเช่นกันนะคะ ตามด้วยหัวหอมแดงค่ะ หอมแดงละเอียดดีแล้วก็เติมกะปิตามด้วยถั่วเน่าลงไปค่ะ หักชิ้นถั่วเน่านิดนึงนะคะ เพื่อง่ายต่อการโขลกค่ะ กลิ่นถั่วเน่านี่ก็หอมมากๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะตามด้วยน้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียวให้หอมเลยนะคะ แล้วก็เติมพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ได้แล้วก็เติมหมูสับลงไปค่ะ หมูสับตอนที่เราเตรียมเครื่องก็แช่ในตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสดใหม่ของเนื้อหมูค่ะ พอเนื้อหมูสุกแล้วก็เติมมะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดต่ออีกเล็กน้อยจากนั้นก็เติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ สำหรับน้ำต้มสุกถ้าหากท่านไหนชอบน้ำเยอะๆก็สามารถเติมได้ตามชอบเลยนะคะ ผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นก็ปล่อยไว้ให้เดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดน้ำมะเขือเทศก็จะเริ่มออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำพริกอ่องมีน้ำคลุกคลิกน่าทานแบบนี้ค่ะ ก่อนจะปรุงเครื่องอย่างอื่นก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่ากะปิและก็ถั่วเน่ามีความเค็มมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ พอรู้รสชาติแล้วก็เติมผงปรุงรสลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายเพื่อตัดรสเค็มนิดนึงค่ะ ความเปรี้ยวก็กำลังดีแล้วนะคะ ถ้าหากท่านไหนชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ เนื้อมะเขือเทศเปื่อยนุ่มดีแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟค่ะ จะทานคู่กับผักอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกอ่องสูตรใส่ถั่วเน่ารสชาติอร่อยอร่อยกลมกล่อมแล้วนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ